สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิมาสาธิตมาเว้าเรื่องอัดหน่อไม้ถุงสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆจากช่องของลูกอีสานบ้านนาเด้อค่ะ ถ้าเฮาได้หน่อไม้มาแล้วจะคิดว่าจะอัดก็นี่แหละค่ะ เฮาจักใส่ถุงประมาณนี้แหละค่ะ จักใส่ถุงประมาณนี้แหละค่ะ ให้ได้เต็มถุงพอดีเนาะค่ะ ให้แน่นพอดี แล้วเฮาก็นำไปนึ่งเนาะค่ะ นึ่งให้สุกเลยค่ะ พอสุกแล้วเฮาก็ยกลงให้เบิดอายนิดนึงเนาะค่ะ ให้เบิดอายนิดนึง แล้วก็เอาถุงพลาสติกอันนี้แหละค่ะ ถุงพลาสติกแบบนี้แหละค่ะ มารวมอีก มาเข้าไปอีกค่ะ มาอัดเข้าไปอีก ซ้อนเข้าไปอีกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ใส่ยางแบบนี้ค่ะ หนังยางแบบนี้ค่ะ รัดให้มิดชิดเด้อค่ะ ไล่ลมออกพร้อมเด้อค่ะ สวมเข้าไป ซ้อนเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็ไล่ลมออกให้มิดชิดค่ะ แล้วก็รัดให้มิดชิด ไล่ลมออกให้เบิด แล้วก็รัดให้มิดชิดค่ะ แล้วก็เฮาก็สิได้หน่อไม้ไว้เก็บ เก็บไว้กินโดนๆเนาะค่ะ คือจั่งซี้แหละค่ะ อันนี้ได้แล้วค่ะ พร้อมที่กินโดนๆได้แล้วค่ะ เก็บไว้กินโดนๆได้ค่ะ ยามนี้หน่อไม้กำลังสิเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ ถ้าคิดว่าจะเฮ็ดก็เฮ็ดไว้โลดเด้อค่ะเด้อ พอได้กินโดนๆ จ้า ก็บ่มีอิหยังหลายดอกค่ะ นี่เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆจากลูกอีสานบ้านนาเด้อค่ะเด้อ เอามาฝากค่ะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามาชมมาเบิ่งกดติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ